คลับหน่อยสักห้าข้อเยอะไปไหม
ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวระหว่างที่ให้NuNew คิดเดี๋ยวพี่จะแปลให้แฟนๆอินเตอร์ฟังก่อน Okay, so uh, I was asking NuNew about his wishes and his dreams that he would like it to become true on his twenty-second birthday.
ครับ
Five wishes.
Five wishes.
พอได้ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ถ้าคำขอเหรอ อย่างแรกก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันที่ได้อยู่กับผมครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนออกไป
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ โอเคค่ะ
อยากให้ทุกคนรักกันมากๆเลยครับ ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันเลย อันนี้คือคำขออย่างแรกครับ
ข้อแรกนะคะ So the first one, NuNew wants everyone to be happy, so please be happy every day because it's gonna make NuNew being happy as well. แต่ว่าก่อนที่จะไปข้อที่สองขอพูดนิดนึงเราเชื่อว่าข้อเนี้ยง่ายมาก
ครับ
เพราะว่าแค่NuNewอ่ะตื่นมาทุกวันแล้วเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขทุกคนก็มีความสุขแล้ว ใช่ไหมเอ่ย ใช่ เสียงเบาจังใช่ไหมเอ่ย ใช่ ดังนั้นข้อนี้สำเร็จแล้วในปีที่ ยี่สิบสอง ทุกคนมีความสุขแล้วโอเค
ครับ
ข้อที่สองค่ะ
ข้อต่อไปก็ขอให้ผมได้มีเพลงอีกเยอะๆเลย อ่า สิบแปดล้านเพลงอยู่ฟังถึงใช่ไหมครับ
โอ้
สิบแปดล้านเพลง ผมเนี่ยจะอยู่ร้องถึงไหม สิบแปดล้านเพลง
ไหว งั้นเราเริ่มจากวันนี้สักสิบเพลงก่อน พรุ่งนี้อีกสิบเพลง จะเป็นกี่ปีคะช่วยคิดนิดนึง <laughs> นานนะ
นานครับ
อ่าแต่ว่าไหว เพราะว่าทุกคนรอฟัง
ครับ ก็ขอให้ผมมีเพลงเยอะๆเลย แล้วก็ได้แสดงด้วยในบทบาทที่อยากแสดงครับ แล้วก็นั่นแหละครับ
โอเคข้อสองนะคะ
น่าจะเท่านั้นแหละ ครับ
So the second one, NuNew wants to have more songs. Like he would like to create more great songs for everyone, and he would like to play in different roles in the future. So please uh, be with him and support any projects that will coming up in the future. โอเค ข้อสามค่ะ อะไรดี
ขอให้โอ้ยชอบเอ็กโคจังเลยครับ ขอให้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 ขอให้ได้กินของโลก
ทั้งโลกเลยเหรอ
ก็น่าสนใจนะ
กินหมดไหมคะ
กินหมดไหมล่ะครับ
ทั้งโลกเลย
ถ้ามากองอยู่ตรงหน้าก็กินหลายๆวันเนี่ยก็หมดครับ
โอ้โอเคอุ๊ยแต่ว่าวันนี้แอบเห็นนะ ได้เค้กไปหลายก้อนแล้ว ประมาณกี่ก้อนคะบอกว่าได้ไหม
อุ้ยได้มาหลายก้อนมาก เมื่อกี้ก็นั่งกินอยู่ข้างหลังครับ
แล้วจะกินหมดไหมคะทั้งหมดเนี่ย โมหมดเลยเหรอ
อ๋อกินให้หมดเลยเหรอครับ <laughs> เมื่อกี้ชอบมากก็นั่งจ้วงอยู่กับพี่ๆ <laughs> เอาช้อนจ้วงเค้กเลยอร่อยมากครับอืมเรื่องของกินไว้ข้อท้ายๆละกันครับ <laughs> ข้อที่สามก็ขอให้มีคนอยากรู้จักผมเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขอให้มีคนรอติดตามผลงานผมเยอะๆละกันครับไม่ว่าจะทั้งเพลงหรือว่าการแสดงด้วยครับ
So the third one, NuNew wants more people to see more of his works in the future. ก็ยังไงก็ช่วยกันขายนะคะทุกคน แฮชแท็กต่างๆ แบบแอบไปส่องทุกงานเลยอ่ะ น่ารักมากๆ ทุกคนแบบว่าดันแฮชแท็กปั่นเทรนขาย NuNew กันเก่งมากใน TikTok นี่บอกเลยนะคะว่าเห็น NuNew ทุกวัน พอทุกคนขายกันเก่งมากแฟนคลับสุดยอดมากค่ะ
ชอบมากเลยครับบางทีทุกทุกทุกคนขายเก่งมาก
ใช่ต้องบอกว่าเออแฟน NanaNu ซนๆต่างๆคือขายเก่งมากแบบว่า ทุกคนคือต้องเห็นผ่านฟีด TikTok อย่างน้อยวันละห้าครั้ง
ทุกคนน่ารักมากๆเลยครับช่วยกันขาย
ใช่ทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ทุกคนเหมือนตั้งแผงขายเก่งมากๆเลยครับสุดยอดเลย
ก็ NuNew ให้รางวัลนะคะ เป็นเลขเอ่อเลขเด็ดนะคะ ลองเอาไปซื้อกันดูนะคะเผื่อจะถูก
ครับ
โอเคค่ะ ข้อที่สี่ดีกว่า
ข้อสี่เหรอครับคำขออ่ะเราขอจริงจังไปแล้วครับอีกสองข้อเอาเป็นไร้สาระละกัน
โอเค อะไรดี
ขอให้ผมเป็นให้นะอืม <laughs> ดนตรีมันมาพอดีครับ <laughs> ขอให้อื
อะไรดี
มขอให้กินเท่าไหร่ก็น้ำหนักไม่ขึ้นครับ
น้ำหนักไม่ขึ้น โอเค
แล้วก็ขอให้ยิ่งกินเยอะยิ่งหุ่นดีอันนี้แหละบอกเลยว่าพรุ่งนี้ตื่นมาหุ่นดีแน่ครับเพราะวันนี้กินเยอะมาก
โอเคค่ะ So the fourth one, NuNew wants to eat a lot and not gaining any weight at all. ก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน
ๆไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ NuNew ตัวเล็กมากนะทุกคน คือจริงๆอ่ะแอบเห็นว่าแบบทุกคนอ่ะชอบพูดว่า NuNew กินเยอะ แต่แบบไม่ไม่มีเลยแบบตัวเล็กนิดเดียวเอง
มีอยู่ครับแอบอยู่
แอบอยู่แอบอยู่ลึกๆเนาะ
<laughs> ครับ
โอเคค่ะ ข้อสุดท้ายบ้างดีกว่า อยากหวังอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในปีนี้ หรือว่าอยากจะทำอะไรก็ได้แชร์กับทุกคนเลย
อืมข้อสุดท้ายล่ะครับอยากเป็นให้ใจเธอเป็นที่มันมาอีกแล้ว <laughs> พอดีเลย
นี่ไม่ ไม่ใช่แฟนคลับที่ขายเก่งอย่างเดียวนะคะ NuNew ขายเก่งมาก <laughs> ขายอินตลอดเวลา
น้องมาเอ่อขอให้ขอให้จุฬารักผมได้ไหม
โอ้ยแต่ข้อนี้ก็ต้องจริงอยู่แล้วไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้ว่ารักผมหรือเปล่าก็นั่นแหละครับขอให้จุฬารักผมด้วยแล้วก็ขอให้
ขอให้อะไรคะ
อืมอืม
ให้เวลา
เออเออ
ให้NuNewคิดแป๊บนึงนะคะทุกคน
โอ้ยคิดยากจังเลยครับปกติไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้ขออะไรเท่าไหร่ ขอให้ทุกคน
ยังไงดี อุ้ยมันเอ็กโคด้วยอ่ะNuNew
ขอให้ทุกคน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 เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยครับ สาธุครับอันนี้แหละ
So the uh, fifth one, NuNew wants July to love him and NuNew wants everyone to have a great health and wealth ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็น ห้า ข้อนะคะ มีคนยกมือเยี่ยมมากค่ะ ที่อวยพร
ครับ
โอเคค่ะ ก็พูดคุยกันไปพอสมควรแล้ว แต่ว่ายังมีอีก เพราะว่าทุกคนจำได้ไหม ตอนเริ่มงานทุกคนได้มีการเขียน post it กันไป มีใครเขียนบ้างคะ Did anyone uh, write the post-it notes for NuNew?
เต็มเลย
มีเนอะเยอะมากงั้นเดี๋ยวขอนะคะ ขึ้นมาเลย NuNew ให้ดนตรีกับพี่เขาหน่อยเร็ว พี่เขาจะได้เดินขึ้นมาแบบมีจังหวะนิดนึง
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค โอ้โหทุกคนเยอะมาก
ผมก็บ้าจี้เนาะ
แต่ว่าวันนี้อาจจะได้อ่านแบบว่ามีเอ่อประมาณนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวNuNewจะเอากลับไปอ่านที่บ้านทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ เยอะมากเลยโอ้โห
โอเคNuNew เดี๋ยวเลือกมาตอบสักนิดนึงดีกว่าค่ะ อะไรก็ได้เดี๋ยวลองลอง
เอ่ม
อ่านอ่านดูว่าแบบอยากตอบอันไหน
ยืน
So uh NuNew is going to uh, pick the notes and gonna answer some questions and read out some notes that you guys have uh, written
เลือกตรงนี้เลย อืม
for him.
อื
ได้ไหมเอ่ย
ม NuNew พาเจ้านายจุลายไปฉลองวันเกิดที่ไหน
ไปที่ไหนเอ่ย อ่ะอ่านอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้ครับ <laughs> น่ารักดีครับ เจ้านายจุลาย
So the question was asking where NuNew takes July to celebrate the birthday. ไปที่ไหนดี
NuNew พา ฉลองวันเกิดที่ไหนครับที่วัดครับ
ที่วัด The Temple ทำไมคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าพาน้องไปทำบุญมา เมื่อเช้าพาน้องไปวัดมาครับใช่ไปแบบถวายสังฆทาน
ไปวัดมา จริงเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยน่ารักมาก
ถวาย ก็ถวายเหมือนเราก็ไปทำบุญด้วยกันเพราะเป็นวันเกิดผมแล้วก็วันเกิดน้องด้วย
อืมวันเกิดจุลายด้วย
แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้พาน้องออกไปบ่อยครับ แบบออกไปข้างนอกบ่อย
เป็นยังไงบ้าง
ไปอยู่ที่ว่าน้องไม่กล้าออกจากกรงครับ
อ๋อ
น้องแบบอยู่แต่ในกรง
แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ได้ไปร่วมกันทำบุญแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับเป็นเป็นปีแรกเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ได้ทำบุญกับน้องน่ารัก
น่ารักมากทุกคนปรบมือหน่อย
เห็นป้าบอกว่าเหมือนป้าเคยเห็นรูปที่คนเอ่อในโซเชียลนี่แหละครับ คนเอาแมวไปทำบุญด้วยแล้วก็เหมือนหยิบ
ทำไงเอ่ย
จับมือน้องไปกรวดน้ำด้วย จริงๆอยากจะทำแบบนั้นแล้วก็ถ่ายลงมากเลยแต่ว่า
เราได้ทำไหมไม่ได้ทำ
ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่น่าจะยอมให้จับครับ
Okay, so NuNew
ต้องไม่ยอมออกจากกรงด้วย
NuNew took July to temple for making merit on their birthdays. โอเค เป็นคำอวยพรหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ NuNew ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยหานะคะ เยอะมาก NuNew มีมีภาษาจีนด้วยอ่ะ
โอ๊ย ครับ
แต่ว่าพี่อ่านไม่ออก
ได้เลยครับ เมื่อกี้ผมอ่านไม่จบ มีนิดนึงครับ เกิดชาติหน้าขอติ่ง NuNew ต่อจากคุณโมนานิวครับ <laughs> อ่านเลย
แอบอ่านอ่ะ
เกิดชาติหน้าก็ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
อยู่ด้วยกันไปตลอดเลยนะคะ
อืม
ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวแอบช่วยหาเยอะมาก ไม่รู้จะอ่านอันไหนดี
อัน
แอบอ่านแป๊บนึงนะคะทุกคน
อืม อันนี้เป็น inter fans ไหมครับถ้า
ใช่ค่ะ มีมีเยอะเลย
ถ้าเอาภาษาจีนโอ้เยอะมากเลย
ภาษาจีนเยอะมากแป๊บนึงนะคะ อันนี้อันนี้ไหมเอ่ย
อันนี้แหละครับอ๋ออันนี้ก็ได้ครับ
ได้ดูเดี๋ยวต้องช่วยพี่นิดนึงนะคะ พี่เอ่อได้ภาษาจีนน้อยมากจริงๆ
ผมจะอ่านออกใช่ไหม <laughs> เอา
ทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าแบบพอเป็นลายมืออาจจะแอบอ่านยากนิดนึง
ครับ แต่ว่าเราเก่งอยู่แล้วเราอ่านได้ครับ
อ่ะเราอ่านเลยเชื่อมั่นในตัว NuNew
NuNew 宝贝，
NuNew บอกเลยค่ะ
生生日快乐！今天是幸福的一天，能说一下没有说过的愿望吗？จากคุณ团子在哪里呢？啊，
อยู่นี่ right here โอเค
在这前面
NuNew ช่วยช่วยแปลด้วยได้ไหมคะ
นี่เลย ครับผมก็NuNew 宝贝 <laughs> สุขสันต์วันเกิดนะครับ วันนี้ก็是幸福的一天เอาเป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งเลยก็อยากจะให้พูดความหวัง
อืม
สิ่งที่หวังไว้สักอย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยพูดครับ
สิ่งที่หวังไว้
เอ่มเอาเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนี่นะ <laughs> อย่างอีกสักอย่างหนึ่งล่ะครับ
อีกสักอย่างหนึ่ง So she was asking about if there's anything NuNew would like it to uh, come true on his birthday. Okay, so one more thing.
ขอให้ปีนี้ได้ไปมัลดีฟครับ อยากไปแล้วอยากไปเที่ยว
ทุกคนแซวเก่งนะคะแฟนคลับ NuNew เนี่ย
จ้า
จ้า
<laughs> อยากไปเที่ยวเฉยๆ
อยากไปเที่ยว
<laughs> จ้า
So NuNew would like to go to Maldives
ครับ
for traveling,
for traveling
traveling and relaxing ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่อย่าแซวสิทุกคน
ไปกับใครหรอไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่บอกเนาะ
ไม่บอกหรอก
เพราะว่าเดี๋ยวก็เห็นเอง ไม่แซวแล้ว
หาต่อดีกว่า
อันไหนดี เยอะมากเลยเดี๋ยวพี่ช่วยหานะคะแป๊บนึง รักหนูมากๆเลยนะอ่ะแอบอ่านให้ฟัง
โอ้ยพี่รักหนูมากๆเลยขอบคุณครับพี่รักหนูมากๆเลยนะมี
อุ้ยอันนี้แบบมีการวาดลงวาดรูปมาด้วยอ่ะน่า รักจัง
Happy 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 Birthday to my sweetie pie โอ้ยน่ารักจัง
Sweetie Pie
มีอันไหนเป็นคำถามไหมนะ
มีอีกไหมเอ่ย ทุกคนไม่มีใครถามเลย แต่ไม่เป็นไรทุกคนอยากอวยพรไง มีไหมเอ่ย
เอ๊ะ
อุ้ยNuNew อันนี้น่ารักมาก มีสติกเกอร์ด้วย
มีหน้าผมตอนเด็กๆด้วยครับ
อันนี้คือ NuNew หรือเปล่า
คือผมครับ
ใช่ใช่ไหม
เป็นNuNewน้อย
NuNew น้อย baby NuNew
เป็น baby NuNew ครับ น่ารัก อ่ะเดี๋ยวเอาใบนี้ออกมาด้วยครับ
เอาไว้นี้อ่อนโอเค เดี๋ยวพี่ช่วยจับ
เรามีเวลาใช่ไหมครับ
มีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอ่อทางนี้ช่วยบอกนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีเวลาแล้ว
อยากแกะออกมาให้หมดเลย อันนี้ละกันครับ
เขาบอกว่าอะไร
สุขสันต์วัน อันนี้ครับ
อ๋อ
สุขสันต์วันเกิดนะน้องนิว มีเฟิร์นรักNuNewมาก
มาก โอเคค่ะ
ถ้า ให้NuNewเลือกติดเกาะกับติดเขา
อืม
NuNewจะเลือกอะไรเพราะอะไรครับ อุ๊ย
คำถามคำถามชี้นำมาก
ไม่ได้อ่านอันนี้ก็ก็หยิบมาเลย
คำถามชี้นำมาก โอเค ให้NuNewคิดแป๊บหนึ่ง So the question is asking if NuNew could choose between stranded on the island or on uh, in the mountain mountain or island หรือว่า Maldives
เมา mountain ของเขานี่คือภูเขาจริงๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่ติดเขาแบบ
อ๋อไม่ไม่แน่ใจไงเพราะภาษาไทยแบบ อาจจะ mountain
ติดเกาะกับติดเขา ติดเขาแล้วกัน
ต้องต้องแปลยังไงดีคะ mountain โอเค
ติดเขาแล้วกัน
mountain
ครับ ก็เป็น mountain ที่เป็น mountain จริงๆครับ
หรือว่าเขาที่เป็น เขา it's mountain or เขา it's him I'm not sure โอเคข้ามไปข้ามไป skip skip everyone
skip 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 ครับ อันนี้เรามาดู baby NuNew ดีกว่าครับ มาดู
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
NuNew น้อย
น่าจะเห็นไม่เป็นไร
ครับ น่ารักจังเลยน้องหนู
อันนี้คือ
สุขสันต์วันเกิด
อันนี้คือรูปตัวเองใช่ไหมคะน่ารักจังเลยก็คือ
ครับ ใช่ครับ
พูดให้ตัวเอง
<laughs> ชมตัวเองด้วย
โอเคเขาว่าไงบ้างคะ
สุขฮะ
อ๋อเพราะว่าได้เห็นหนูอยู่บนจอแล้ว
อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ นู่นใช่ไหม
นู่นนู่น
นี่
โชว์ให้ดูได้ไหมโชว์ให้ดูหน่อย
เหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนเหมื ม
ทำหน้ายังไง เนี่ย
Baby NuNew and NuNew twenty second NuNew
น้องสุขสันต์วันเกิดนะครับคนเก่งมีความสุขมากๆกินข้าวกินขนมเยอะๆขอให้หนูเติบโตเป็นแมวที่เจ๋งที่สุด อันนี้เลิศเลยครับ
แอบสงสัยแล้วแมวที่เจ๋งที่สุดต้องเป็นยังไงอะ
ดีเลย เป็นแมวที่เจ๋งที่สุดเข้าคอนเซปต์วันนี้เลย
โอเคค่ะ อีกสักนิดก็ได้
เรา
อีกสักนิดนึง
เรายังหยิบได้อยู่ใช่ไหมครับ
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ ได้อยู่ค่ะ ลวงลวงลวง
อันนี้ละกันอันนี้อะไรไม่รู้ครับ
ไหนลองดูเป็นภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษอ่ะ NuNew ได้ไหมคะ
ได้ครับ
Happy birthday and wish you all the best in every aspect อันนี้ภาษาจีน
生日快乐ครับใช่
ใช่ไหม 生日快乐โอเค
Thank you มีรูปเค้กด้วย
Thank you thank you
อยากได้คำถามอ่ะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน มีใครส่งคำถามมาอีกไหม ใครจำได้ไหมคะว่าใครถามแล้วแปะไว้ตรงไหนช่วยบอกชี้จุดนิดนึง
คำอวยพรผมก็ก็อยากอ่านนะแต่ว่าตอนนี้อยากเมาส์อ่ะอยากตอบคำถาม
อยากเมา
<laughs> อยากเมาส์กับทุกคนนะ
เราขี้เมาเหมือนกันนะ NuNew
ผมขี้เมามากเลย
เดี๋ยวพี่ขอช่วยหาแป๊บหนึ่งนะคะ สุดความสามารถ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนก็จะอ่านไม่ออกนะสิ
เอ่อ ภาเอ้า
จะพยายาม
ภาษาจีนล่ะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เออโอ้โหอันนี้เขียนเรียงความหรือเปล่าครับเนี่ย
ทุกคนเขียน
ผม มาเรามาทดสอบ
อ่า
skill
ว่าให้รู้แล้ว โอเค
ของผมที่ไม่ได้เรียนภาษาจีนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะอ่านหมดไหมมัน <laughs> ค่อนข้างเยอะพอสมควร
โอ้โห ใครเขียนคะอันนี้ NuNew ช่วยถามให้หน่อยได้ไหมว่าใครเขียน
เอ่อคุณเอ้าถอนซึมามิ <laughs> คนเดิมนี่ครับ <laughs> พอดีเลยโอเคเราจะพยายามนะครับลิลิปเบ้生日快乐可可可以和妈咪回中国吗？
เคย
<laughs> 祝贺你实现梦想，发誓了自己，发布了 <laughs> อ่านผิดด้วย发布了自己的第一首歌曲，妈咪会一直陪你。出第二首、第三首、第几首歌？希望宝贝和贝宝都一直快乐。嗯，
อุ้ยยาวมาก
做自己，爱你。จะเดิมอ่ะไม่เอาแล้วครับ <laughs> โอเคหมดแล้วได้อยู่ครับนี่เขาก็อวยพรแต่อันแรกนี่ก็ถามว่ากลับจีนกับมามีได้ไหม
ค่ะ อ๋อได้ไหม
ห้าม ไหมครับ
She would She would like to take NuNew back to China.
โอเค I will cut my body and this half in here and this half
In in Thailand อ่ะฮะ in China.
in China okay <laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็อวยพรให้แบบ อ่าขอให้ประสบขอให้ทำความฝันได้สำเร็จนะแล้วก็ จะนั่นครับแปลไม่ออก <laughs> แปลออกอยู่ครับใช่ก็ อามีจะคอยอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลสองซิงเกิลสามซิงเกิลต่อๆไปด้วยแล้วก็ขอให้เป่าเป้กับเป้เป่าเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขตลอดเลยนะอันนี้แซวหรือเปล่าครับ <laughs> เป่าเป้กับเป้
โอเค NuNew อยากจะอ่านอีกสักอันไหมคะ อันสุดท้ายได้ไหมได้ไหมเอ่ยโอเคอีกสักอันแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ลองเลือกเลย จะเป็นคำถามหรือว่าจะเป็นอวยพรก็ได้ได้หมดเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวขอเวลา NuNew เลือกแป๊บนึงนะคะทุกคน เยอะมาก
เยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
เอาสีเรื่องเริ่มจากสีไหมครับ
เลือกจากสีโอเค
สีเหรอ
What color everyone สีไหนดี ชมพู
มีแต่อ๋อเพราะวันนี้ธีมชมพู
อ่า ชมพู
ไว้ว่าต้องเอาชมพูครับ
pink color โอ้สีชมพูก็ไม่ได้น้อยนะคะเนี่ย
สีชมพูครึ่งบนหรือครึ่งล่างดีครับ
Top or bottom
ครึ่ง บน
on the top or on the bottom ครึ่งบน
โอเคครับ
โอเค
ครึ่งบนทางขวาหรอได้ยินมาแว่วๆครับ
โอเคอ่ะลองลองลองนะคะ
อันไหนนะ อันนี้ก็คำอวยพรเหมือนกันขอบคุณครับ เอเอไม่มีคำถามเลยอ่ะ
ได้ไหมเอ่ย อ่านอ่านคำอวยพรอีกสักอันแล้วกัน
ได้เลยครับอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ได้ไหมคะอ่านแป๊บนึงนะ ติดแน่นมาก
น้องนิวอยากเก่งทุกภาษาแล้วเมื่อไหร่จะมาเรียนภาษารักกับเจเจคะ ใครครับนี่
ใครใครเขียนอันนี้
<laughs> คิว ที พี ใครครับ
On on the note says that NuNew has been learning so many languages and when NuNew will learn the love language with her.
อ๋อ
คนนั้น
ภาษารักเป็นยังไงมาสอนหน่อยได้ไหมครับ
ภาษารักเป็นยังไงอ่ะ NuNew เราแพรวๆเหมือนกันนะ
อยากเรียนจัง
โอเค เอาประมาณนี้ทุกคนปรบมือหน่อยค่ะ
อยากอ่านให้หมดเลย
เดี๋ยวสตาร์รบกวนเก็บอันนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวNuNewเอากลับไปอ่านที่บ้านแน่นอน
อ้าว ไม่หมด
ขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะคะที่เขียนกันมาเยอะมากๆ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับน่ารักมากเลย
เรียบร้อย อ่ะก็